สวัสดีค่ะทุกคนกับช่องต้นอ้อ Channel วันนี้จะมาทำรา challenge
โอโน่ EP4
บททำโทษคือวันนี้คือใครแพ้กิน
มะนาวมะนาว
มะนาว กับน้ำตาล
เกลือ
เรือ
เกลือ
อร่อย ไปดูกันดีกว่า
อยากกินอยากกินอ่ะ
ถ้าเกิดเราแพ้ทำไงวะเนี่ย
นั่นดี
ถ้าฝ่ายเราแพ้ทำไงอ่ะ
กินมะนาวแบ่งการ์ดแบ่งช่วยกันดู
เปรี้ยวปาก
แบ่งคนละ
ทุกคนถ้าเกิดพวกเราสองคนแพ้ทำไงอ่ะ และเบิร์ดทีมเรามีแค่สองคนแล้วคือฝั่งเขามี เราต้องสู้
ไม่
เดี๋ยวสิ กดด้วยนะพี่แบร์
ตัด
ผิดเลขผิดเลขผิดเลข แน่ ทำเหรียญนะเรา แพ้แน่เลย กูแพ้กันแน่เลยอ่ะ
มีสาม
ตาแรกของเราจะไม่รู้ใช่ไหมทุกคนค่ะ
นี่
จะขี้แตกไหมคะคืนนี้
แต่ไม่ปาก่อน
พูดพลาดพูดพลาดอะไรอ่ะ เกินเลยนะ จริงๆไม่ต้องไว้บนไม่ใช่เหรอ ไม่ได้เหมือนในงูนะเว้ยไว้ล่างนะคุณ
ไม่ลืมใส่
อ้าว ขยันลืมนะเรา
ไหนน้อง
ขี่รถทิ้งไหมตอนนี้เนี่ย
นี่มีอยู่ ไม่เหมือนกัน เอา
หมดยัง
ไปเลย
เจตังฟิล์มเอา ตังฟิล์มหมดแล้ว
เฮ้ย
ถูกค่ะไม่เป็นไร เอา ต่อค่ะ
เสร็จยัง
หมดแล้ว
เดี๋ยว
เออ วาย
สอง
วาย
สอง
เดี๋ยว เอาไป เอา หกต่อ
8 9 10
เอา ไป ลงผิดกูโดนนะเว้ยนะ
10มันกลับลงไปเลย จบ
หักหลังกันทำไม
ลูกค้าโดนเลิกนับ
หักหลังกันจ้า
นับ
นับไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้วนับ
หกเมื่อกี้ หก เอา6 8 9 10 11 12
นี่ด้วย 7 8 9 10
13 14 15
6 17 17
จะหักหลังกันเพื่ออะไรคะ ชั่ว แทงเลย อยากโดนแทงอ่ะเรา
ทำไมลงสีแดง
ตากล้องดูสิเราเดินหักหลังอ่ะ เอื้อเลย
แกจะชนะแล้วนะจ๊ะ
เราหยิบมา 50
7เหลือกี่ใบ
โอ้ย มาตาพี่ใช่ไหม โอ้จะบ้าเลขโอ้โหย โอ้ย โอ้ย เลขอยู่ไหนหมดวะ
แดงยาวเลย
เจถ้ามีเจลงมาเลย เออถ้ามีลงมาเลย
บล็อกเอาบล็อกก็รออีก
เออ
เอาอีกแกก็เล่นดิเล่นดิ
ช้าอยู่เนี่ย แหมมึงช้าจังว่ามึงดูก่อน
หมดยัง
เอาไปไม่ต้องเล่น โอ้ตายเล่นเลยวะ เอ้ย อี เอาเนี่ย เอา
โอ้โห
ไม่เกี่ยวดิ ก็บล็อกฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
เสร็จยังวะ
โอ้เจคนนี้เสร็จแล้ว
ยังวะ
นั่น เออไอ้นั่นสัตว์จังวะ
เสร็จยัง
เอาเทไปเทไปต่อหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วเอาไป
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หมดยัง
หมดแล้ว
พวกเราต้องชนะ พวกเราต้องชนะ เอา
หมดยัง
ได้ เย้ โอกาสจะพลิกผันไหมวะ ไปหาทางไปทำหา ไม่ขมวนอีกแล้ว เดี๋ยวยัง เดี๋ยวยัง หมดยัง
โอ้ยแล้วเกม
เย้ ตาแรกชนะเว้ย
ตาแรกนะ
คนละ3 อันนะคะ หนีให้หมดนะ หนีให้หมดนะหนีแบบสุดเลยนะ แต่ก็คูณแต่ก็คูณ แต่ก็คูณ
อันนี้อยากกินนะ มา
รอดแล้วค่ะ
รอดแล้วค่ะ สะใจว่ะ
หลังจากไอ้7ใบก็น้ำใส่เลยค่ะ
สะใจอะค่ะพี่น้องน้อย ได้กินหรอ
ไม่อยาก
อ้าปาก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 เอาใช้ไปช่วยเอา อย่า อย่าบ้วนนะคะ บ้วนมาลง ไม่ไหว
เยอะเลย
อร่อยมากค่ะ
อร่อยไหมคะ ปลา
อร่อยค่ะอยากได้จากกินอีกค่ะ
โอเคดูหน้าต่อไปอร่อยไหมโซเฟีย ดูหน้าตาอร่อยมากเลยนะ ไปลุยจานที่สอง
โอ้โหน้ำลายเปรี้ยวอยู่เลย
2
3มาเริ่มจานที่สอง เดี๋ยวจะคอยดูนะทุกคนว่า รอบนี้ใครจะแพ้ หัวเราะที่หลังดังกว่า
เออ ตายแล้วตายมาเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
ไม่เป่าแล้วนะเราเป่ายิงฉุบไปแล้วชนะนี่
เป่ายิง มา
ไปแล้วชนะนี่ สงสัยเราชนะนี่อย่ามาเอียงค่ะพี่โก เดี๋ยว
แม่ มันจะชนะแล้วรีบลงนะแต่เดี๋ยว
กลับมาแล้ว โอเค อย่าบอกสีไปนะ
ลง
ใช่เหรอ
สองลุก 3 4พอ 4 เต้นด้วยอีกค่ะทุกคน
เดี๋ยวก็คอยดูนะจ๊ะ เอาไปเอาไป เดี๋ยวปิดมือ เลขอะไรวะเจเมื่อกี้ ก็รู้แล้ว รู้แล้ว มารัวๆเอาไปเอาไป
ป้องกันไม่เหลือ
เอาไป
ได้มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
แล้วอะไรเพื่อนยังรู้ไม่เสร็จเลย
เออนี่หรอ
เสร็จยัง เสร็จยังล่ะ
แหมไปเลยค่ะ
นั่นน่ะ
นั่นแล้ว
บ่นมากใช่ไหม
โอ้ย
8 9 10
เอาเจกลับบ้านเจหยุดบ้าง พอแล้วไม่ถึง ทุกคนดูเด็กมันไม่ยอม เขายังรู้ไม่เสร็จเลยนั่งแล้ว
สี ลงสี
มึงนี่บริษัท
ก็ช่างเขา
ยัง
ยังเดี๋ยว
ยัง
อย่ารีบอีกด้วย
ยัง จะรอให้ดี ทำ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 
โอเค
ยัง ป้าป้าป้าอุโน่ ป้าป้า ป้าป้าป้า เออ เออ เออไป ไปต่อ
14ค่ะ
14 ค่ะ
14
หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาสีอะไรดีวะ
ไม่เราต้องเลือกค่ะ
เดี๋ยว ก็ค่ะ อ่ะ เอ๊ะเอ๊ะ กูก็ขยันติว เอออูโนเก
โอโน
ม ไม่ได้อยู่ เหลือเจเจคนเดียวทีนี้ เอาโนเจสู้สู้เจสู้สู้เจสู้สู้ เจเจสู้สู้เจเจสู้สู้เจเจเย้ เย้
และมันไม่ใช่ระเบียบการที่โซเฟียลงผิดไม่ได้ค่ะ
เย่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  ไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่ได้แล้วค่ะ โซเฟียลงทำไม แล้วโซเฟียอยากกินมะนาวไม่ใช่หรอเขาก็ให้กินไง
โดนละโดนละโด โอ้ยไม้แบะฉันค่ะ อร่อยอร่อยมาแล้วจ้า
ไม่อร่อย ไม่กิน กิน
หารกันเนี่ยลูกหนึ่งหารกันเลยเอา3 คน
น่ะ
พอดีเลย
ล้างเลยไปล้าง
ล้างไงอ่ะ
ไปล้างไปล้างไปล้างไป
แล้วมัน
เอาไปล้างเอาไปล้างไว้
ล้างเนี่ย
เดี๋ยวแก้วมาใส่น้ำมาหนึ่งแล้วก็จุ่มลงนี้เดี๋ยว เอาน้ำกินไม่ใช่น้ำก๊อก
สองรอบแล้วนะ สองรอบแล้วนะ
อร่อยจังเลย
ได้เลยค่ะ
อร่อยจัง
ลาน้องหมาค่ะ จำได้จำได้จำได้
พอคิดนี้ไม่เอาละ
ยังมีกับมะนาวติดเป็นไงอะครับ เรือถึงสุดท้าย แต่ไม่ได้กิน มะนาวมะนาว
หามะนาวก่อน
เหนียง ต้องใช้ไหม
ใช้ดิมีดด้วยดิ
เป็นนี่เป็นกล่องนี้เหรอ ช่วยเล็กไหมแต่ ช่วยเล็ก ช่วยเล็ก มะนาวยั่วๆเปรี้ยวปาก สนใจไหมคะ มะนาวจุ่มเกลือ เปรี้ยวจี๊ดแน่นอน ขอไหนหน่อยขอไหน ไหนโอ้โห
โอ้โห
ป้า ตั้งไหนได้บ้าง โอ้เคียงอันนี้ ฉันนึกว่ากระจก ได้เป้งเป้งอย่า หั่นมันเปรี้ยวไหมจิ
ระวัง
ได้หมด
ทำไมไม่ ฮะ
แบบนี้ได้ไหมทุกคนหรือว่า
ไม่ผ่าอีกแบบนี้หลายซี่กัน
หั่นอีกไหม
ได้ใช่ไหมทั้งหมดแล้ว
เออ
ผ่าไงต่ออ่ะนี่เหรอ
เออ
โอ้ยแค่กลิ่นก็คือแบบ
เปรี้ยวปาก
พริกพร้อมไหมตากล้อง พริกพร้อมหมูยองพร้อมต้นหอมพร้อม โอ้โห ได้
เล่นกีตาร์
เอาให้มะนาวหมดเนี่ย กินให้ขี้แตกเลย
ผ่าแบบนี้ ถ้าอะไรใส่ตาก็ผ่าแบบนี้
ระวังระวังมือ
ให้ มันเยอะๆได้
ไม่ได้
มันก็บีบ
นี่เหรอ
เออไม่ แบบนี้
เอาตรงกลางๆอ่ะตรงกลางอ่ะ
โอ้โห น้ำ ค่ะทุกคนคลิปก็มีเพียงเท่านี้ค่ะชอบคลิปนี้กดไลค์
ไลค์กดแชร์กด
กดแชร์กด subscribe นะคะมาดู EP หน้าว่าจะเป็นอะไร